อ่า รีวิว รีวิว หญ้าไทเป วันที่สี่ นี่สภาพ สดชื่น อ่ะ หญ้าไทเปจะเป็นหญ้าตอนเนี้ย ก็คือกำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะ จะปลูกแล้วไม่ต้องตัดตลอดชีวิต แล้วเนี่ยเรามาปลูกระยะเท่านี้ เดี๋ยวมันก็จะต่อชิดกัน ต่อชิดกันประมาณสี่ถึงห้าเดือนเนี่ย เราก็จะสามารถขยายออกไปได้เนาะ อ่ะ แป้งก็เลยเอามาปลูก นี่ เอามาปลูก อันนี้คือเป็นการเพาะชำ แล้วมันมีสองแบบด้วยนะ แบบด่างด้วยนะ แบบด่างก็สวย นี่ แบบด่างสวย มันจะมีสองแบบ แบบด่างกับแบบเขียว เราชอบแบบด่างนะ เราชอบแบบด่าง เราก็เลยเอาแบบด่างมาปลูกด้วย นี่ นี่ <laughs> เป็นไง นะ ก็สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตเรื่อยๆ สองสามเดือนเนี่ย พอมันติดเป็นแพรนี่ก็จะสวยละ สักประมาณห้าเดือน ห้าเดือนก็แบ่งออกไปปลูกตามพื้นที่ได้แล้ว ซึ่งเรามีพื้นที่ที่จะปลูกเยอะก็คือพื้นที่หน้าบ้านเรานี่แหละ ปลูกแบบจัดสวนนะ บ้านกำลังสร้างแล้วก็ดินหญ้ากำลังปลูกก็จะพอดีกันเลย บ้านเสร็จหญ้าสวย บ้านเสร็จหญ้าสวยเนาะ การลงทุนก็จะต่ำ <laughs> เพราะเราไม่ต้องปลูกแบบว่าไม่ต้องซื้อมาแบบเยอะทีเดียวปลูกให้เต็มพื้นที่ แต่เราใช้วิธีการเพาะแล้วก็ขยายเนาะ อ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ อัปเดตให้ กำลังชื่นชมผลงานตัวเองเพิ่งรดน้ำเสร็จนะเนี่ย สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ